สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็จะมาป้อนอ่า ออเดอร์ของคุณแม่ Butter นะครับผมที่ท่านเมตตานะครับผม อ่า โอนคะแนนมาให้กับเรานะครับผม นี่นะครับผมผลไม้นะครับผม อ่ะยกไปให้เลยครับสวัสดีครับก่อนนะ
ร่วมส่งเสบียง
สวัสดีครับเริ่มส่งเสบียงนะครับผมเดี๋ยว
ร่วมส่งเสบียงให้กับน้องมุกขึ้นรถไปงาน
นะครับผมขึ้นรถ อ่าร่วมส่งเสบียงให้กับน้องมุกขึ้นรถไปแห่งานนะครับผมมุกจ๋าสวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะสวยๆโอ้โหหนักเลยนะครับคนยกนะครับผม คนยกเก่งไหม เก่งครับสวยๆครับรอๆนะ ครับผมนี่นะครับผม
เดี๋ยวเราพาแม่มุพี่อันไม่ค่อยสบายต้องให้เดี๋ยวต้องให้รถสิบล้อคนอื่นเข้ามาขึ้น
ครับผมนี่ครับผมก็ บรรยากาศยามเช้านะครับผม ลุกขึ้นมาล้างตั้งแต่เช้านะครับผมรอรถมารับนะครับผม
ว่าว่า
กับบรรยากาศทุ่งนานะครับผม
ว่าจะแต่งหน้าให้ไม่ได้แต่ง
ว่าจะแต่งหน้าให้นะครับผม <coughs> ต้องรอไปลุ้นว่า แต่งหน้าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับผมน้องมุกนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมถ้าไปถึงแล้วนะครับผม เจอกันในไลฟ์สดนะครับ ก็วันนี้ก็ได้กินแต่เช้าเลยนะครับของคุณแม่ Butter นะครับผม แม่แม่ไปเอากล้วยมาอีกก็ กล้วยในเข่งแม่ ยัง ยังมีอยู่สองหวี อ๋อมาให้ของอ่า ของคุณแม่หมดเลย มุกจ๋า มุกจ๋า มุกจ๋าทำไงจ๋ากันยังไงจ๋ายังไงหวานหวาน เสียงเสียงดังๆนี่ ครับผม ก็ได้กินของหวานแต่เช้าเลยนะครับผมวันนี้นะครับผม <coughs> ต้องขอขอบคุณคุณแม่ Butter มากๆเลยนะครับผมที่ อ่า ช่วยเสบียงนะครับผมในยามเช้านะครับผมให้กับน้องมุกได้ ทานนะครับผมเดี๋ยวถ้าไปถึงบ้านงานน่าจะมีอาหารเยอะนะครับผม มีหญ้ามีต้นกล้วยนะครับผม ก็ได้กินแล้วนะครับผม
ก็หนักไว้ก่อน
นี่ก็ ขึ้นรถกับผู้บ่าวครับผมขึ้นรถกับผู้บ่าววันนี้ขึ้นรถกับผู้บ่าวนะครับผม
ออก ออกเจ็ดโมงเนาะออกเจ็ดโมงเห็นบ่าย
โอ้
ออกเจ็ดโมงเห็นบ่ายโมงนะ
โหครับผมล้างวันนี้คัดตัวแบบเตรียมตัวมาหลายวันแล้วนะครับผม น้องมุกเตรียมตัวหลายวันแล้วนะครับเตรียมตัว อาบน้ำถูตัวตั้งแต่วัน วันพฤหัสนะครับผมวันพุธวันพฤหัสเลยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นที่ได้ออกงานนะครับผม
ตื่นเต้น ฟังนะถูก
<laughs> ก่อนตื่นเต้นนะครับผม ก็ไม่ได้ ก็แห่งานบ้านเราก็แห่แล้วนะครับผมก็อันนี้แห่บ้านไกลบ้านนะครับผม
ยังไม่เคยไปไกลนะ
ยังไม่เคยไปไกลนะครับผม คือ บ้านของ อ่าคุณพ่อนะครับผมคุณพ่อ อ่าเพื่อนคุณพ่อนะครับผม เพื่อนคุณพ่อนะครับผม เพื่อนพ่อควานเองนะครับผม ลูกชายน้องชายเขาบวชอ่าลูกชายเขาบวชนะครับผมเป็นน้องชายของพ่อควานครับผมบวชนะครับผมอ่าทางครอบครัวพ่อควานนะครับผมก็เลย จ้างช้างสองเชือกนะครับผมแล้วก็ไปช่วยนะครับผมจ้างช้างสองเชือกไปช่วยนะครับ แล้วก็ พาน้องมุกไปด้วยนะครับผม ท่านอยากให้น้องมุกไปบ้านนะครับผม คุณพ่อคุณแม่เขาอยากให้ ให้น้องมุกไปที่บ้านเขาด้วยนะครับผมก็เลย ได้ไปหาพาน้องมุกโอกาสมาอยู่บ้านแล้วก็เลยได้ พาน้องมุกไปนะครับผม ใช่ชาตินี่ใช่ไหม
ไม่ได้จะแบบ เต็มใจเลย
อืม ก็ได้กินกล้วยกินอ้อยกินของหวานก่อนนะครับผมก่อนจะเดินทางนะครับผม ถ้าเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family นะครับผมเดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะครับผมตอนอยู่ในรถนะครับผมกับ อ่าพลายอะไรนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับผม มี อ่างานนี้มีลายเชือกเลยนะครับผม สวัสดีครับฝากกดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับสวัสดีครับผม